รู้จักคำพังเพยไหม
สนิทกันครับ
ไปสนิทอะไรกับคำพังเพยไอ้พังกับไอ้เพยเหรอ
คำพังเพยยังไง
คำพังเพยคือสำนวนไทยอ่ะผมขึ้นคุณต่อได้ไหม
อ๋อได้ครับ
น้ำท่วมทุ่ง
ชวนลุงไปรับของบริจาค
ช่องสามก็ไปบ่อยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่น้ำท่วมทุ่งรับถุงยังชีพนะเมื่อไหร่แล้ว น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง
ออกสำนวน
เออน้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งโหลงเหลง
เข้าเมืองตาหลิว
เจอหลิวเตอร์หัว
เสียงกระเสาหน้านิ่งอีก เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
ครับผม
เอาใหม่เข้าเมืองตาหลิว
หลิวตาตาม
น้ำมา
อาบน้ำกัน
น้ำมาปลากินมด แล้วถ้าน้ำลด
ว้าอดอาบน้ำ
เล่นเสียง
ต้องเน้นหน่อยอะ
น้ำลดมดกินปลา
มดกินปลา
ให้ถูกหน่อยน้ำขึ้น
ให้รีบตัก
เออเห็นช้างขี้
ให้รีบตัก
นี่ เห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้าง
ต้องรีบตักเดี๋ยวสกปรก มันไม่ดี
ตำน้ำพริก
เป็ดชิบหาย
เป็ดชิบหาย
เผ็ดเหรอ
เผ็ดดิเผ็ด
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ละลายทำไมจะพ่อแดกอ่ะ
และ
ถ้วยมันเล็กนี่เอง
งัวหาย
แจ้งอบต
งัวหายให้ล้อมคอก นี่โกบ้าอะไรรู้จักอบต
รู้จักดิ
อบตแปลว่าอะไร
อมทุกบาททุกสตางค์
เฮ้ย องค์การบริหารส่วนตำบล
เออ
เขาบอกมา
ใครบอกพ่อ